สวัสดีชาวพฤษภค่ะดวงความรักประจำวันที่ 20 ตุลานะคะ คุณได้พลังงาน 6 เหรียญนะคะ เขาได้เป็น The Strength กลับหัวนะคะ วันนี้จะมีการรอมชอมซึ่งกันและกันนะสำหรับคู่รักคู่ไหนนะคะที่มีปัญหากันนะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ There's Something Better หรือว่าไพ่ New Love เนี่ย ก็หมายถึง ความรักที่มันได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ New Love ตรงนี้ถ้าสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยไม่ได้หมายถึงแฟนใหม่นะ หมายถึงคุณและเขาเนี่ยได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ There's Something Better ก็หมายถึงว่ามันจะมีสิ่งที่มันดีกว่านะกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็ 6 เหรียญของคุณก็หมายถึงการให้ได้รับเท่าๆกันเมย์มองว่ามันมีการปรับความเข้าใจนะคะ มีการ รอมชอมนะตกลงกันได้นะคะ เป็นการตกลงกันแบบ compromise นะคะ ที่ทั้งสองฝ่ายต่างยอมเสียสละอะไรบางอย่างนะ เพื่อกันและกันนะคะ